สวัสดีครับ ผมดาพงศ์ขอสวัสดีผู้ติดตามนะฮะและผู้ที่รับชมใหม่นะครับ วันนี้ก็ จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ คันอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องของปลายคันเบ็ดนะครับ นะฮะก็ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนนะครับ คลิปช้า นะครับ ติดเรื่องโควิดเรื่องอะไรด้วยนะครับ ก็ทำให้คลิปห่างนิดนึง เอ่อ คืออย่างนี้ครับ คือผมเนี่ยได้คันยี่ห้อนี้นะครับคอวิงตันนะครับ เดี๋ยวกลับลำให้ดู นะครับ นะ คันคอวิงตันนะครับ นะ ก็คือว่า เอ่อมีน้องคนหนึ่งนะครับเขามีคันคันนี้อยู่นะฮะเป็นคันแปดฟุตนะครับ นะฮะเป็นคันแปดฟุต นะครับ นะฮะ เป็นคันแปดฟุตนะคอเวนตัน เป็นคันกาไฟ แต่ว่า ท่อนท่อนปลายนี้นะครับ ไม่ได้หักนะครับ แต่ว่าหายหลุดลงไปในน้ำ นะครับ นะหลุดลงไปในน้ำก็สาเหตุเกิดจากว่า น้องเขาเนี่ยเวลา เอ่อเวลาเสียบโคนคันเข้าอย่างเงี้ยแล้วเขาเสียบไม่แน่นนะครับ แล้วเผอิญจังหวะเนี่ย เอ่อปลายเอ็นเนี่ยครับปลายปลายสายเนี่ยที่ตรงตะกร้อเนี่ยฮะมันไปพันกับไกด์ตัวสุดท้าย คือเวลาเราหวดไปปุ๊บเนี่ยมันก็กระชาก ปลายคันออกไปด้วย แล้วจังหวะสายขาดก็คือตกไปในแม่น้ำเลยนะครับ น้องเขาก็เลยยกให้มา นานแล้วนะครับ ตั้งแต่คลิปก่อนตอนนี้ว่า ผมยังหาคันปลายคันไม่เจอ นะครับ นี้ผมก็จะมาสื่อถึงว่า คันพวกนี้ถ้าเราทิ้งนี่นะครับ มันน่าเสียดายนะครับ ผมก็พยายามหา ก็คือวันนี้ก็คือจะมาชี้เป้าไว้สำหรับท่านที่ เวลาปลายคันหายหรือว่าหักนี่นะฮะ ถ้าเรายังมีโอกาสหาคันมาเสริม ได้เนี่ยก็คือว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปทิ้งเสียดายนะครับ เพราะว่าเนี่ยคันพวกนี้มันไม่ได้ซื้อถูกๆนะครับ แปดฟุตกาไฟคอมพิวตันนี่น่าจะมี ประมาณพันห้าขึ้นได้มั้ง นะผมก็ไม่ได้เล่นคันรุ่นนี้ด้วยนะครับ แต่ดูเนื้อแล้วเนี่ยถ้าเราจะทิ้งเนี่ยเสียดายนะครับ ก็คือเป็นชี้เบาะแสเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ วันนี้ที่ชี้แนวทางก็คือว่าผมพยายามไปหาจากใน Lazada ก็ถามถามเพื่อนๆดูในในในกลุ่มในอะไรพวกนี้นะ ก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็แพ็คมาให้นะ นี่ผมแกะไป แกะไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อประหยัดเวลา นะครับ ก็คุณก็เข้าไปที่ Lazada นะครับ เอ่อแต่เพจอื่นเว็บอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ว่าผมเข้าที่ Lazada แล้วก็พิมพ์คำว่า ปลายคันเบ็ด หน้าดินนะครับคือใน Lazada เนี่ยมันจะมี ปลายคันมีอยู่ร้านหรือมีอยู่ไม่กี่ร้านนะครับที่เขามี เอ่อปลายคันเบ็ดขายโดยเฉพาะนะครับนะแต่ที่อื่นเนี่ยผมยังไม่ทราบนะแต่ที่ได้มาเนี่ยก็คือได้มาจาก Lazada นะครับ นะได้มาจาก Lazada นะครับ นะครับ แต่ทีนี้ เราจะมีวิธีการหายังไงจริงๆมันก็เป็น ส่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ผมแนะนำไว้อย่างหนึ่งอย่างคันนี้มันเป็นคันแปดฟุตนะครับ นะแต่ทีนี้เรา จะหามาใช้งานเนี่ยนะครับ กับคันคันนี้ ก็มีวิธีง่ายๆเลยนะครับก็คือว่า เราหาไม้บรรทัดนะครับ หรือว่าเอ่อ ถ้ามีเวอร์เนียร์อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ช็อปของพี่ชายนะครับผมก็จะใช้เวอร์เนียร์นะครับ วัดเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ขออนุญาตขยับกล้องแป๊บหนึ่ง นะครับเพื่อจะได้เห็นถนัดถนัดนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ นะ ก็ถ้าคุณไม่มีเวอร์เนียร์นะครับก็วัดด้วยไม้บรรทัดนะครับ ให้ดูนะครับ คือคันแปดฟุตแต่ละรุ่นเนี่ยความโตของด้านด้านปลายของของเขาเนี่ยจะไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ประมาณ แปดจุดหก หน่อยๆนะครับแต่ถ้าวัดด้วยไม้บรรทัดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ แปดจุดห้า นะครับ คุณก็เข้าไปหาใน Lazada นะครับพิมพ์คำว่าปลายคันแปดฟุตสมมุติว่าอย่างผมเนี่ย คันแปดฟุตหายนะฮะ ก็ พิมพ์ว่าปลายคันแปดฟุตคันมันจะมีคันหลายประเภทนะครับมันจะมีคันสปิ๋ว คันตีหน้าดินนะครับ คันชิงเอ่อโทษนะฮะคันสปิ๋วคันตีหน้าดินพวกนี้นะครับมันจะมีอยู่นะฮะ ถ้าเราไม่มีอย่างเราสมมติถ้าเราไม่มี มัวเนียเนี่ยเราก็ใช้นี่วัดนะครับวัด วัดดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพซ้อนขึ้นไปให้นะ นะครับก็วัดเนี่ย ปลายของคันคันนี้นะครับแปดฟุตคันนี้ของตันเนี่ย ผมวัดแล้วเนี่ยนะครับก่อนซื้อเนี่ยมันได้ประมาณ แปดจุดห้า เซนนะครับ อ่าโทษนะฮะ แปดจุดห้า มิลนะครับทีนี้ผมก็เลยไปหาใน Lazada ไปหาอยู่หลายร้าน มันจะมี คันเนี่ยหลายยี่ห้อแต่ที่ผมเจอเนี่ยคือเป็นคันของ อาชิโมนะครับอาชิโมที่เอาของคันของอาชิโมมาก็คือว่า รูความโตของเขาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเลยเนาะ มัน มันตรงกับ ปลายคันของคอวิงตันนะครับก็คือสามารถใส่กันได้ ใส่กันได้ยังไงครับก็คือ มันโตเก้ามิลรูโตรูมันโตเก้ามิลนะครับ เดี๋ยวนะ เผื่อใครที่คันหักแล้ว ไม่รู้จะหาที่ไหนหาไม่เจอหายากอะไรเงี้ยลองลองลองดูใน Lazada ก่อนมันมีหลายร้านนะครับ นะ เนี่ยเขาแพ็คมาอย่างดีนะครับ แกะให้เห็นเห็นเลย คันไม่เสียหายนะครับคันสภาพที่เขาส่งมาให้แพ็คท่อมาอย่างดี นะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับสวยงามเนาะ นะครับดูนะฮะ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ เป็นคันเนื้อ ประมาณว่าเนื้อกาไฟ ไอ เอ็ม แปด นะครับมันจะเป็นขดใสๆอยู่ข้างในนะครับ นะ จะเป็นขดใสๆอยู่ข้างใน นะ เนี่ยผมงอคันให้ดูก็ action ก็แข็งอยู่นะครับ ทีนี้เวลาเราซื้อเนี่ย ที่ผมไปเจอใน Lazada วันวันที่ผมหานะครับก็คือว่า มันมีคันอยู่สองรุ่น แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยรุ่นนี้นะครับมันมีชื่อว่า เอ่อ Think Fit นะใน Lazada นะ มันเป็นรุ่น Think Fit ซึ่งความโตของ ของรูของของส่วนปลายเนี่ยครับ นะวัดในนะครับ เดี๋ยวผมล็อกก่อนนะ มันจะอยู่ที่ประมาณเก้ามิลเห็นไหมครับ นะเก้ามิล เก้าจุดแปด นะครับ ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยผมก็กลัวว่าจะใส่ไม่ได้เจ้าของเขาบอกว่าถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยสามารถเปลี่ยนให้เขาได้แต่ว่า เอ่อต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ก็คือหลัก ง่ายๆเลยก็คือถ้าเรามีคันที่หักเนี่ย เราก็ดูความโตของตรงนี้ก่อน นะครับ ดูความโตของส่วนส่วนโคน ปลายของส่วนโคนนี่ฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูความโต ของปลายของส่วน ส่วนต้นนะส่วนส่วนคันเนี่ยส่วนส่วนปลายเนี่ย ส่วนปลายของของนี้นะครับ ดูนี้นะครับ ถ้ามันของเรา แปดจุดห้า ของเขาก็ต้องเป็นเก้ามิลนะครับ นะแต่มีบางรุ่นเนี่ย รูเนี่ยนะแต่ละคันนะครับบอกก่อนนะก่อนคุณจะหาเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน บางรุ่นที่ผมหานะครับเขาเขียนว่าปลายเก้าฟุตแต่ว่ารูเขาเนี่ย มัน เก้ามิลเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะซึ่งผมดูแล้วเนี่ยจริงๆมันใช้ได้ มันก็จะทำให้ส่วนปลายเนี่ย ยาวไปอีกนะครับแต่ทีนี้ว่า ผมไม่อยากให้มันยาวมันมันมันไม่สมส่วนนะครับผมก็เลยเอาคัน ส่วนของ ปลายแปดฟุตเนี่ยคันอาชิโมมาใช้แทนนะครับ ราคารวมส่งแล้วเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับรวมค่าส่งแล้วเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท ดีกว่าเราไปทิ้งนะครับ ดีกว่าเราไปทิ้งเนี่ยผมเห็นแล้วผมยังเสียดายเลยนะครับคันคอมพิวตันอย่างดีเลยนะครับ นะ น้องเขาก็อาจจะยังได้ดูคลิปอยู่นะ เขาให้ผมมาบอกบอกว่าพี่นะลองลองลองหาให้หน่อยผมก็พยายามหาดูนะครับ สรุปแล้วก็คือว่า มันใช้ได้นะครับ นะฮะลองดูนะครับมันเสียบเสียบมันได้พอดี นะครับใช้ได้เลยแต่ว่าอาจจะเป็นคันที่ เป็นลูกผสมนิดนึงนะครับ เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะขยับกล้องมาอีก เห็นไหมครับ ดีกว่าเราไปทิ้งคันนะครับดีกว่าเราไปทิ้งคันเนี่ยลองลองลองหาดูใน Lazada ก่อนนะมีขายนะครับ วันนี้เป็นการชี้เป้าว่าถ้าเกิดปลายคุณหักหลุดนะครับถ้าคิดว่า คันเนี่ยมันมันไม่น่าทิ้งเนี่ยมัน น่าจะมีคันที่มันสวมมาได้คือไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกันผมคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ขอให้รูตรงเนี้ย คุณดูรูตรงนี้นะครับ ความโตของส่วนโคนปลายของส่วนโคนนะครับ กับรูของปลายของส่วนปลายคันเนี่ย มันต้องห่างกันประมาณห้ามิล ศูนย์จุดห้า มิลนะครับนะ ใส่กันได้เลยนะครับเนี่ยผมได้ผมเท่ากับผมตอนเนี้ย ผมได้คันกาไฟผสมลูกผสมเนี่ยคันนี้ด้วยเงินแค่สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับรวมค่าส่งแล้วเนี่ย นะฮะ เวลาคุณจะจะซื้อ มันจะมีหลายรุ่นบางบางรุ่นเนี่ยจะเป็นเขาบอกว่ามันจะเป็นปลายของ เอ่อปลายของคันเก้าฟุตไกด์เท่ากันนะครับ ไกด์หกตัวเท่ากันนะครับแต่ว่าอาจจะระยะไกด์เนี่ย อาจจะยาวกว่าเวทอาจจะแข็งกว่านะครับแต่ผมเอา เอารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Think Fit เนี่ยก็คือเข้ากับคันคอวิงตันได้นะครับใครที่มีคันคอวิงตันเนี่ย นะครับที่มันหักเนี่ย คุณก็ไปดูใน Lazada นะครับแล้วก็ดูคัน Think Fit พิมพ์คำว่า ปลายคันเบ็ดตีหน้าดินนะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วคุณลองเลือกร้านดูนะครับ นะฮะ อันนี้มันก็ได้ถ้าผมได้คันเพิ่มอีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้ก็เป็นการชี้เป้านะครับว่า คันหักนี่ครับถ้าปลายหักเนี่ยคุณอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะอย่างหลายๆคลิปที่ผมบอกเนี่ยถ้ามันหักปลายก็คือตัดซ่อม คือเราเอาใช้งานนะครับไม่ได้ไปอวดใครนะครับถ้าเกิดมันหลุดไปเลยอย่างเงี้ยอย่างของน้องคันเนี้ย ตีแล้วใส่ไม่แน่นก็คือใส่ตรงนี้ไม่แน่นแต่อันนี้แน่นแล้วนะครับเนี่ยแน่นแล้วระยะไกด์ก็ไม่เสียด้วยนะครับระยะไกด์ไม่เสียหมายถึงว่าคุณใส่ไปแล้วเนี่ยระยะไกด์มันก็ยังอยู่ มีความพอดีของมันนะฮะเห็นไหมครับ นะฮะมันก็แล้วส่วนโคนนี้ก็ยังแน่นนะครับ จำไว้เลยนะครับว่าถ้าคันคอมเมนตันเนี่ย ถ้าปลายหักเนี่ยคุณไปซื้อรุ่นอาชิโม ติงฟิตนะครับมาใส่ได้เลยนะครับ แปดฟุตก็เอาคันแปดฟุตของติงฟิตอาชิโนเนี่ยสามารถใส่กันได้เลยคุณก็จะได้ คันที่ weight ผมว่าน่าจะใช้ได้เลยนะครับแข็งใช้ได้เลยนะฮะ เนี่ย นะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการแนะนำนะครับว่าถ้าคันหักหรือคันหลุดอะไรพวกนี้นะครับคุณลองหาดูก่อนนะครับถ้าคุณคิดว่าคันนั้นมีราคา มีความหมายสำหรับคุณนะถ้าไม่อยากทิ้งนะผมว่าลองลองหาคันดูก่อนนะครับ นะถ้าคันอย่างเนี้ยมัน เสียดายนะผมว่านะครับคันมันต้อง หลายตังค์แล้วคันเป็นกาไฟอย่างดีด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับ ได้คันอย่างดีเลยอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใช้แล้วเดี๋ยวเวลาผมออกคลิปนี้ฮะผมจะให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้ว่ามาทำคลิปแค่ให้มาดูว่าเออเป็นแค่นี้จริงๆนะเนี่ยมันเสียบกันได้พอดีแน่นเลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยแน่นเลยนะครับตีก็ไม่หลุดนะครับ และอย่างไกด์เนี่ยมันก็เป็นสี่ขาเหมือนกันเห็นไหมครับ นะ ไกด์เนี่ยเป็นสี่ขาเหมือนกันเวลาคุณจะซื้อคุณก็ดูว่าดูในภาพนะครับว่าไกด์มันเป็นสองขาสามขาสี่ขาเออขออภัยนะครับไกด์เป็นสามขาเหมือนกันนะครับ นะฮะ มันก็จะใช้ได้นะเราไม่ต้องไปซื้ออีกคันพันบาทเสียแค่อีกสี่ร้อยบาทนะครับ ก็คลิปนี้เป็นการชี้แนวก็คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ปลายคันหายหรือว่าปลายคันหักนะครับลองไปดูใน Lazada ลองลองพยายามหาดูนะครับมีอยู่หลายร้านแต่ว่าหลักๆก็คือคุณก็ดูตรงนี้นะครับจุดที่จะ ใส่ได้ไม่ได้ก็คือตรงนี้ดูความโตนะครับของโคน ส่วนส่วนปลายของของเอ่อตัวตัวโคนนะครับว่ามันโตขนาดไหนนะครับ ระยะที่มันสวมกันได้เนี่ยก็คือจะต้องมีระยะเผื่อประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับก็คือครึ่งมิลเนี่ย ส่วนนี้ ด้านนี้นะครับ อันเนี้ย เก้ามิล นะครับ ตัวเนี้ย แปดจุดห้า นะครับสวมกันได้พอดีเลยเพราะมันจะมีระยะที่มันบานออกมานะครับมันจะไล่มาเรื่อยนะฮะก็มันจะมีระยะที่สวมเข้าไป ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะน้องที่นำนำคันมาให้นะครับ ผมก็หาส่วนปลายมาก็มีคันเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับหวังว่าคงจะเป็นความรู้เล็กๆนะครับสำหรับคนที่คันหายนะครับและเสียดายคันอยากจะลอง ลองลอง search หาดูแล้วเก็บคันไว้นะครับเผื่อจะใช้ได้นะครับไม่ต้องเอาสวยนะผมไม่เอาสวยครับผมเอาใช้งานนะไม่เพราะว่าตกปลาไม่ได้ไปอวดใครนะครับ ก็ด้วยความขอบคุณนะครับสวัสดีครับ